พอใช้เครื่องกดแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับคุณนะ
ก็รู้สึกว่าไม่มีความสั่นสะเทือนเลย
ครับ
ลงนิ่มๆเลยครับ แล้วก็เพื่อนบ้านนี้ไม่มีใครยุ่งกับเราเลย
สวัสดีครับผมที่เจ้าโฮมพายครับวันนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านศุภาลัยเบลล่านะครับอยู่ที่ปัญญาอินทราครับผม วันนี้ผมเข้ามาดูการติดตั้งเสาเข็มไมโครไพล์แบบ กดไฮดรอลิกนะครับไม่มีแรงสั่นสะเทือนเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าว่ามันทำงานยังไงและติดตั้งยังไงนะครับเข้าไปดูกันครับ ที่นี่ใช้เสาเข็ม square ไมโครไพล์ขนาด สิบห้า เซนนะครับติดตั้งโดยเครื่องกดไฮดรอลิกนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังนะฮะว่าเครื่องกดไฮดรอลิกเนี่ยรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงแล้วมีแรงสั่นสะเทือนหรือเปล่านะครับแต่ก่อนอื่นเลยทำไมที่นี่ถึงใช้เสาเข็ม square ไมโครไพล์ขนาด สิบห้า เซน อันเนื่องมาจากด้วยการที่เรากดด้วยระบบไฮดรอลิกเนี่ยตัวเครื่องนะครับมี counterweight ที่จำกัดนะครับเราจำเป็นจะต้องใช้ขนาดเสาเข็มที่มีขนาดเล็กที่สุดนะครับแต่ยังอยู่ในมาตรฐานที่เป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับคือมีขนาดที่อยู่ในมาตรฐานอุตสาหกรรมครับสามารถกดได้นะครับตอนนี้ด้านหลังกำลังเริ่มกดแล้วไปดูกัน เสาเข็มนะครับ square สิบห้าท่อนที่สิบ ต้นที่สิบสามนะครับท่อนที่สิบอ่ะกดเลย นะ ลงแบบไม่สั่นเลยนะ ไม่มีแรงสั่นสะเทือนเลยครับ ตัว counterweight นะครับที่เราใช้ในการถ่วงนะครับอยู่ประมาณ แปดตันนะฮะ ดูลักษณะตัว counterweight ที่เราถ่วง เริ่มลอยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับใช้เสาเข็ม square ไมโครไพล์ขนาด สิบห้า เซนหน้าตาแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้เลยนะครับเป็นสี่เหลี่ยมตันนะครับ ก็หน้าตัดตันๆเลยนะครับแล้วก็ประทับตาโลโก้ของ HOME PILE ด้วยผลิตที่โรงงาน HOME PILE นะครับ HOME PILE Engineering ครับก็เป็นโรงงานผลิตเสาเข็มไมโครไพล์มาตรฐานมอกนะครับซึ่งสามารถตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนการผลิตนะครับแล้วก็ตรวจสอบวัตถุดิบของเราได้ทุกขั้นตอนครับที่นี่เป็นเสาเข็ม square สิบห้า เซนนะครับซึ่งเป็น เสาเข็มคอนกรีตอัดแรงนะครับ อัดแรงตรงนี้คือเราจะเห็นลวดเส้นเล็กๆตรงนี้นะฮะจริงๆลวดมีความหนาสี่ สี่มิลนะครับสี่เส้นเป็นโครงสร้างภายในนะครับเป็นลวดอัดแรงนะครับ ขนาดพื้นที่ตรงนี้นะครับมีความกว้างอยู่ที่สองเมตรสี่สิบเซนนะครับเราเอาตัวเครื่องเมื่อสักครู่นี้นะครับเข้ามากดนะครับซึ่งสามารถเข้าทำงานได้นะแต่ด้วย ขนาดพื้นที่ที่มันจำกัดแหละครับจะเห็นว่าระยะห่างจากตัวผนังเนี่ยจะอยู่ประมาณสักแปดสิบเซนนะครับทั้งสองฝั่งนะครับเซตเข้ามานะครับมีต้นนี้หนึ่งต้นนะครับแล้วก็ต้นนี้หนึ่งต้นนะครับระยะห่างอยู่ที่ จากผนังประมาณแปดสิบเซนก็จะมีช่วงว่างตรงนี้แปดสิบเซนเหมือนกันนะครับแต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นพื้นที่จำกัดนะครับเราถึงจะต้องลงเสาเข็มเป็นคู่ก็คือเพื่อให้มันได้ balance กันนะครับเวลาก่อสร้างเนี่ย โครงสร้างจะได้ไม่พลิกซ้ายขวาครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเจ้าของบ้านนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นใครสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อันนี้คุณอาร์ตนะครับเป็นเจ้าของบ้านที่ว่าจ้างเราให้เข้ามาติดตั้งเสาเข็มนะครับโดยการกดไฮดรอลิกตรงนี้ทำไมถึงเลือกใช้เครื่องกดแบบไฮดรอลิกครับ
เออเพราะว่าทางนี้โครงการเขาไม่ให้ใช้ปั้นจั่นครับ
ครับ
เพราะว่าสร้างความกระทบกระเทือนกับเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยครับ และเคย
อืม
บ้านอื่นเขามีปัญหากันมาก่อนอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยไม่ให้เราใช้
ครับคือ คือก่อนหน้านี้ทางนิติเขาเขาให้ใช้แต่ตอนนี้ให้ยกเลิกทั้งหมดแล้ว
เขาให้ใช้ ใช่ครับยกเลิกหมดเลยถูกต้อง
ให้เป็นการกด ครับผมแล้วพอใช้เครื่องกดแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับคุณนะ
ก็รู้สึกว่าไม่มีความสั่นสะเทือนเลย
ครับ
ลงนิ่มๆเลยครับแล้วก็เพื่อนบ้านนี้ไม่มีใครยุ่งกับเราเลย
สบายใจแล้ว
สบายใจเลยครับ <laughs> สบายใจเลย
<laughs> ตอนแรกซีเรียสไหมครับว่า
มันก็ซีเรียสครับเพราะว่า
จะหาเครื่องกดได้ที่ไหนอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ครับแล้วติดต่อทางโฮมพายได้ยังไงครับคุณนะ
ก็เจอใน Facebook ครับ
เจอใน Facebook ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็ใน YouTube ด้วย
อ๋อ
ก็เลยลองติดต่อคุณอาทิตย์ดู
ครับผม
ครับผมก็โอเคบริษัทน่าเชื่อมั่นก็เลยลองมาดูครับผม
ก็เลยเอาเลยรอรอนานนิดนึงนะครับ
ใช่ครับ ใช่รอนานนิดนึง
<laughs> พอดีคิวเยอะนะ
<laughs> ใช่นานเนี่ยก็ใช้ได้ครับผม
ครับ ครับผมแต่ก็โอเคทุกอย่างก็ทำงานได้เรียบร้อยนะครับก็จะมีวันนี้แหละ
ครับ
ที่ฝนตก
ใช่ครับอันนี้เข้าใจได้ธรรมชาติ
ครับเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับแต่ก็สามารถทำงานได้ค่อนข้างจะสะดวกนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณอาร์ตด้วยที่ไว้ใจเรานะครับที่ใช้บริการของเรานะครับก็มีตรงไหนต้องการติชมยังไงได้เต็มที่เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้เอาไปปรับปรุงในวันข้างหน้าครับสำหรับวันนี้
ใช่ ได้ครับ ได้ครับ โอเคครับผม
ขอบคุณมากเลยนะครับคุณอาร์ตขอบคุณมากครับและนี่ก็คือการติดตั้งเสาเข็มนะครับด้วยการใช้เครื่องกดไฮดรอลิกนะครับโดยไม่มีแรงสั่นสะเทือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ดีกว่าครับนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่เพจ Micropile HOME PILE by อาทิตย์นะครับหรือที่ Channel YouTube นะครับ The HOME PILE นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับจะพาไปไหนนั้นแล้วเจอกันครับ